สวัสดีครับ อยู่กับช่างต้อมนะครับ ซ่อมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องตัวชาร์จแบตเตอรี่สักนิดหนึ่ง เอาเรียกว่ามาแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องชาร์จแบตเตอรี่สักตัวนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ผมมีอยู่สามเวอร์ชันด้วยกันที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับ หนึ่งก็คือตัว เหลืองตัวเล็กตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับ ว่าข้อดีของเขาคืออัตโนมัติเกือบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ กำลังไฟที่สามารถดันเข้าแบตเตอรี่เราได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับทำให้ เวลาใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยครับ ไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่า เวลาการ ดันไฟนะครับจำนวนแอมป์เนี่ยน้อยๆเนี่ยครับมันทำให้เกิด การ เขาเรียกว่าคราบซัลเฟตเนี่ยมันไปเกาะอยู่กับตัว ตัวแผ่นธาตุมันนะครับทำให้ความจุของแบตเตอรี่เนี่ยมันน้อยลงน้อยลงลดลงเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นว่าเราเคยใช้อยู่หนึ่งชั่วโมงไม่หมดนะครับกลับกลายเป็นว่าใช้ได้แค่สี่สิบนาทีสามสิบนาทีแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเอามาใช้กับแบตใหญ่ๆนะครับไม่เหมาะนะครับผมไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แบตเตอรี่เล็กๆเนี่ยครับเขาสามารถดัน ไฟได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ลูกนั้นนะครับเช่นแบตเตอรี่ห้าแอมป์อะไรแบบนี้คือเขายังไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าแบตร้อยแอมป์อะไรแบบนี้ไม่โอเคครับเต็มช้าด้วยครับ มาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะใช้บ่อยและก็ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มันจะมีโปรแกรมซ่อมแซมฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้นะครับ กรณีที่แบตเตอรี่ใช้ งาน ตัวนี้เป็นแบต แบตเตอรี่ที่ผมเอาใช้กับ ยู พี เอส เวลา ยู พี เอส มันชาร์จไฟเข้านะครับ แอมป์มันน้อยนะครับทำให้คราบซัลเฟตเนี่ยมันไปเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุทำให้ความจุของแบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงนะครับ ผมก็จะทำการ ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ มาสลายคราบซัลเฟตนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับมันจะเดือดแล้วก็เป็นฟองเล็กๆๆๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันกำลังสสลายคราบซัลเฟตที่เกาะอยู่บนแผ่นธาตุนะครับ อันนี้ไม่ร้อนนะครับไม่ได้ร้อนไม่ใช่ว่ามันช็อตแล้วร้อนนะครับอันนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ เนี่ยครับโปรแกรมฟื้นฟูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆและแบตลูกนี้นะครับค่า ซี ซี เอ ก็จะกลับมาเพราะว่ามันยังไม่บวมมันยัง ลักษณะทางกายภาพมันมันยังโอเคอยู่นะครับแค่เรา ชาร์จผิดวิธีแค่นั้น เราชาร์จด้วยไฟน้อยนะครับ ไฟไฟแรงไม่พอนะครับมันก็เลยเกิดอาการเขาเรียกว่า อ่า drop ลงของ ปริมาณไฟนะครับ เวลาเราทำการ repair มันแบบนี้นะครับกลับมาอาจจะต้องใช้เวลา ถึงสิบสองชั่วโมงนะครับในการ repair แต่ว่าก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่ว่า เจ้าตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียของมันคือถ้ากรณีที่ไฟหมดแบบ หมดศูนย์โวลต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เวลาเข้ามาคีบอ่ะมันจะไม่เจอไฟ มันจะไม่ทำงานให้นะครับ เพราะว่ามันมันเข้าใจว่าเรายังไม่ได้คีบแบตเตอรี่ ตัวนี้นะคือคือข้อเสียของมันอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะมาใช้เจ้าตัวล่างเนี่ยครับ แทนนะครับ ตัวเนี้ย ถามว่าดีไหมดีนะครับ ทนครับดีครับ แต่ว่าเราต้องใช้ด้วย คนที่แบบศึกษานิดนึง มีความรู้นิดนึง แล้วก็อุปกรณ์ที่ ต้องใช้ด้วยนะครับ ก็คือคลิปแอม ตัวนี้แอมมันจะไม่ค่อย ไม่ตรงนะครับ ผมก็จะมีคลิปแอม ดี ซี อีกตัวหนึ่งเอาไว้คีบดูนะครับ เดี๋ยวผม หน้าตาของคลิปแอมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา ใช้แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ค่าที่ดีที่สุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของแบตเตอรี่ลูกนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นแบต อ่า รู้สึกว่า แปดสิบ แอมป์ แปดสิบห้า แอมป์นะครับ กำลังไฟเนี่ยมันที่จะชาร์จเข้าไปนะครับ เพื่อสลายซัลเฟตได้ก็สมควรจะอยู่ที่ แปด แปด แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคีบให้ดูนะครับ เป็น ดี ซี แล้วนะครับ อันนี้นะครับ กว่า เนี่ยนะครับ ประมาณ แปด แอมป์ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับ มันก็ พอดีนะครับกับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มันก็เลยเขาเรียกว่ายังไง ทำงานได้สมบูรณ์แบตเตอรี่ลูกนี้ความจุ พวกคราบซัลเฟตอะไรมันก็จะหลุดออกมาหมด อันนี้คือว่าพอดีของมันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมชาร์จ ครับ สอง แอมป์ เนี่ยครับ ไฟมันน้อยนะครับกำลังการชาร์จคือเขาตัวเล็กนะครับ ต้องเข้าใจแต่ว่าข้อดีของมันคือมันอัตโนมัติหมด ตัวนี้ก็อัตโนมัตินะครับ ถ้าใช้งาน เวลามันเต็มแล้วมันทำงานเสร็จแล้วมันก็ตัดอัตโนมัติเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวใหญ่เนี่ยอัตโนมือครับ เวลาใช้นะครับ ผมก็จะเอา เอาตัวเนี้ย คีบแบบนี้ครับ แล้วก็เอา คลิปแอมวัดดูเพราะว่าค่าแอมตัวเนี้ยมันมันไม่เคยตรงเลยครับ ผมจะเอาคลิปแอมวัดดูว่าอ่าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลูกนี้ แปดสิบ แอมป์ผมก็จะวัดคลิปแอมดูว่าอ่าประมาณ เจ็ด แอมป์ เจ็ด แอมป์กว่าๆผมก็โอเคแล้วครับ แล้วก็มันไม่ตัดนะครับ เพื่อนๆต้อง ดูเวลาไว้นะครับ แบตเตอรี่ทุกลูกของผมผมจะเขียนไว้นะครับ แต่ละรุ่นนะครับ แต่ละรุ่น ผมจะเขียนไว้เลยนะครับ ว่ากี่แอมป์แล้วผมเวลาชาร์จผมก็จะใช้คลิปแอมป์จับดูทุกลูกนะครับ เพื่อ เป็นการชาร์จที่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ไม่ตัดนะครับ ตัวนี้ต้องจับเวลาดูแล้วก็ เอ่อ ผมไม่ค่อยใช้ครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาดู ผมกระตุ้นตัวนี้ให้ ตัวนี้ทำงานได้ ผมก็จะเอามาชาร์จกับตัวนี้เป็นหลักนะครับ ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ ชาร์จมอเตอร์ไซค์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังชาร์จมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้นะครับ โอเคครับชาร์จมอเตอร์ไซค์โอเคแล้วครับ ชาร์จรถยนต์แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่หลายๆลูกอ่าสลายซัลเฟต อ่าในการบำรุงรักษา ซ่อมแซมแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ครับจบ ส่วนตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่มีแบตเตอรี่เยอะๆนะครับ ต้องการ ต้องพูดยังไง มีความรู้นะครับ แล้วก็มีเวลาให้มันก็ตัวนี้ได้ครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแชร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กับช่างต้อมนะครับ ซ่อมได้บ้างไม่ได้ คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ